บทที่ 32 สั่งสอนนิดหน่อย อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี เจ้าของฟาร์มปลาเอียงคอมองชินสือโอ ในแววตาปรากฏแววตื่นเต้นเร้าใจ คุณเป็นเจ้านายของพวกเขาเหรอ ชินสือโอรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้นัดเจ้าของฟาร์มปลามาคุยธุรกิจ เขาเคยแนะนำตัวอยู่คิดว่าเจ้าของฟาร์มปลาเห็นว่าเขาเป็นคนผิวเหลืองรังแกง่าย ก็จงใจใช้ลูกปลาคุณภาพต่ำมาทำร้ายเขา เวลานี้ชินสือโอตระหนักถึงความน่าเกลียดน่ากลัวของธรรมชาติมนุษย์แล้ว ก่อนหน้านี้อยู่ที่ประเทศจีนเขาเคยได้ยินข่าวมากมายเกี่ยวกับชาวจีนที่ถูกกลั่นแกล้งในต่างประเทศ ในเวลานั้นการใช้ชีวิตในต่างแดนสำหรับเขาเป็นเรื่องห่างไกล เวลานี้เกิดเรื่องแบบนี้กับตัวเขาเองทำให้เขาทนไม่ได้ อันธพาลเกินไปแล้ว รังแกกันเกินไป ถ้าพวกเราไม่ได้ให้บทเรียนสักหน่อย คงยังคิดว่าตัวเองเป็นเทพสามตา เทพเจ้าของจีนมีสามตา อยู่ละมั้ง ชาร์กและนิวเซนทั้งสองคนเดินไปข้างหน้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ชินสือโอแยกจากทั้งสองคนมองไปยังเจ้าของฟาร์มปลาพลางถามว่า ใช่แล้วผมเป็นเจ้านายมีอะไรเหรอ เจ้าของฟาร์มปลายักไหล่ก่อนพูดว่า ไม่เป็นไรผมแค่อยากถามคุณยังจะซื้อลูกปลาไหมล่ะ ชินสือโอตอบ น่าเสียดายดูแล้ววันนี้พวกเราคงไม่มีโอกาสร่วมธุรกิจกันแล้วแหละ เมื่อเขาได้พูดออกไปเช่นนี้ชาวประมงและลูกเรือรอบๆก็ตะโกนโหวกเหวกขึ้นมาชาร์กและนิวเซนกำหมัดเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้อันดุเดือดบนสังเวียน เจ้าของฟาร์มปลายกแขนขวาขึ้นเพื่อส่งสัญญาณให้คนของเขาเงียบเสียงลง แล้วพูดว่าธุรกิจก็เป็นแบบนี้อาจสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้แต่ว่านะสหายการแลกเปลี่ยนกันก่อนหน้านี้ทำให้ผมคิดว่าคุณจะซื้อลูกปลาของผม ดังนั้นผมจึงเตรียมการไว้หมดแล้ว รอเพียงแค่ให้คุณมาพาพวกมันไป กล่าวจบเขาก็ชี้ไปยังคนที่อยู่เบื้องหลัง และชี้ไปที่เรือขนส่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากท่าเรือ และพูดต่อ คนที่นี่ส่วนใหญ่คือคนที่ผมจ้างมาชั่วคราวสำหรับธุรกิจของคุณรอบนี้ เรือผมก็เช่ามาเองดังนั้นผมแนะนำว่าให้คุณจ่ายค่าแรงพวกเขาและค่าเช่าเรือ คุณจะว่ายังไงล่ะ ชินสือโอยิ้มบอกว่า แบบนี้ก็รังแกคนมากไปหน่อยแล้วละมั้ง ชาร์กโมโหตอบว่า เจ้านายจะไปเสียน้ำลายกับพวกลอบกัดพวกนี้ทำไม พวกเราจัดการมันดูสักทีให้พวกมันได้รู้ว่ากำปั้นแห่งเมืองแฟร์เวลเป็นยังไง ชายร่างสูงคนหนึ่งตะโกนเรียกชาร์ก ไอ้บ้านนอกหุบปากหมาปากหมาของแกซะ ถ้าพูดกับพวกแกต่อฉันคงได้ต่อยแกฟันร่วงหมดปากแน่ นิวเซนถอดเสื้อคลุมออกเผยให้เห็นกล้ามเนื้อส่วนบนของร่างกาย พร้อมสำหรับการต่อสู้ ชินซือโอกลับไม่รีบร้อนเจ้าของฟาร์มปลานี้มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่บ้าง เขาอยากจะสั่งสอนสักหน่อยเป็นการสั่งสอนที่เข้มข้นให้เขารู้ว่าถึงจะเป็นคนผิวเหลืองก็มาหยามไม่ได้ เมื่อกันชาร์กและนิวเซนออกแล้ว ชินซือโอยังคงยิ้มอยู่พลางพูดว่า สหายขอปรึกษาสักหน่อยคุณน่าจะมีลูกปลาคออดจากมหาสมุทรแอตแลนติกใช่ไหม แน่นอนผมมีแน่นอน เจ้าของฟาร์มหัวล้านชี้ไปยังฟาร์มปลาที่กั้นไว้ด้านข้างและพูดว่า ตรงนั้นก็คือลูกปลาคออดที่ที่สุดในนครเซนต์จอห์น งั้นแบบนี้ปัญหาก็กลายเป็นเรื่องง่ายแล้วใช่ไหม คุณก็ขายพวกมันให้ผมผมเอาพวกมันไปแค่นี้ก็ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาได้แล้วเหรอ ชินซือโอผายมือออก เจ้าของฟาร์มหัวล้านคิดว่าชินซือโออ่อนข้อให้ ดังนั้นจึงจงใจถ่มน้ำลายและพูดอย่างเลวทรามว่า ฝันไอ้ลิงผิวเหลืองฝันไปเถอะ สวรรค์รู้ดีต่อให้ต้องปล่อยลูกปลาของข้าลงมหาสมุทร ก็ไม่ขายให้ปรสิตอย่างพวกแกหรอก คนที่รวมตัวเข้าด้วยกันแบ่งแยกออกเป็นกลุ่ม และผู้คนในปกครองของเจ้าของฟาร์มหัวล้านน่าจะโดนเหยียดหยามและเลือกปฏิบัติไปด้วย หลังจากได้ยินคำพูดของเขาก็ตะโกนเสียงดังและเกิดความวุ่นวายขึ้น หลังจากที่เจ้าของฟาร์มหัวล้านชี้ไปยังแหล่งเพาะพันธุ์ลูกปลาคออดจากมหาสมุทรแอตแลนติกแล้ว จิตสำนึกโพไซดอนของชินซือโอโจมตีอย่างรวดเร็ว ไปยังน่านน้ำแหล่งเพาะพันธุ์ลูกปลาคออดโดยตรง แท้จริงแล้วที่นี่มีปลาคออดสีขาวเล็กๆที่มีชีวิตชีวาและบริเวณรอบนอกมันเป็นตาข่ายกั้นขนาดใหญ่ ตาข่ายนี้เหมือนกำแพงล้อมรอบที่กั้นลูกปลาคออดไว้รวมกันทั้งหมด หลักการทำงานของตาข่ายล้อมคือด้านล่างตาข่ายมีตัวถ่วงน้ำหนักและส่วนบนของตาข่ายมีทุ่นลอยน้ำ ภายใต้การดึงของทุ่นลอยน้ำตาข่ายล้อมจึงตั้งขึงอยู่ได้ในมหาสมุทร จิตสำนึกโพไซดอนของชินซือโอรีบทำลายตัวถ่วงน้ำหนักหลายอัน ที่ดึงตาข่ายล้อมไว้เช่นนี้เมื่อทุ่นลอยน้ำลอยตัวตามกระแสคลื่น เมื่อไม่มีตัวถ่วงน้ำหนักถ่วงไว้ ตาข่ายล้อมก็ลอยตัวขึ้นมา และจิตสำนึกโพไซดอนก็รีบไปที่แหล่งเพาะพันธุ์หมุนรอบหนึ่ง เมื่อสัมผัสได้ว่าเขาอยู่ที่นี่ ทันใดนั้นเหล่าลูกปลาคออดก็ตื่นเต้นขึ้นมา พากันว่ายตามจิตสำนึกโพไซดอนราวกับว่า 107 ผู้ยิ่งใหญ่เขาเหลียงซานพบกับพี่ชายคนโตนามว่าซ่งเจียง จากวรรณกรรมเรื่อง 108 ผู้ยิ่งใหญ่เขาเหลียงซานซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สุดยอดวรรณกรรมของจีน ถึงเวลาไขว่คว้าโอกาสจิตสำนึกโพไซดอนบินออกจากช่องโหว่ของตาข่ายล้อมที่ลอยอยู่ในน้ำ และฝูงปลาคออดก็พุ่งตามมาด้านหลัง ราวกับหากระสุนจากนั้นจึงหวีดร้องตามไปข้างหน้า และว่ายออกมาอย่างกล้าหาญ แสงอาทิตย์สาดส่องบนผิวทะเลลูกปลาหลายตัวต้องการเข้าใกล้จิตสำนึกโพไซดอน ดังนั้นใต้น้ำจึงแน่นขนัดเป็นอย่างมาก ลูกปลาบางตัวผุดว่ายขึ้นมาบนพื้นน้ำ ร่างของปลาคออดครอบด้วยเกล็ดที่มีลักษณะกลมและเล็กเป็นสีขาวเงินจำนวนมาก เกล็ดเหล่านี้สะท้อนแสงอาทิตย์ส่องประกายระยิบระยับราวกับตะเกียงเงิน เจ้าของฟาร์มหัวล้านยังคงคิดวิธีบีบคั้นชินซือโอ ในสายตาของเขาชายหนุ่มชาวจีนผู้นี้ก็อ่อนแอและขี้ขลาดเหมือนคนงานชาวจีนคนอื่นๆ และดูเหมือนว่าจะร่ำรวยทีเดียว ดังนั้นก็เหมือนหมูวิ่งชนปังตอ จะปล่อยไปได้อย่างไร แต่ว่าความคิดของเขาก็ถูกขัดจังหวะอย่างรวดเร็วด้วยเสียงกรีดร้องของชาวประมงหลายคนในทะเล พระเจ้าโอ้พระเจ้า ทริกลูกปลาลูกปลาหนีหมดแล้ว เร็วรีบไปปิดตาข่ายล้อม ให้ตายเถอะมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ทริกจะทำยังไงดีล่ะ เจ้าของฟาร์มหัวล้านหันกลับไปอย่างตะลึงงัน มองไปยังพื้นผิวทะเลที่ระยับด้วยสีเงินส่องสะท้อน ฉับพลันเขาไม่ทันได้ตอบสนองได้แต่พึมพำว่า มีอะไรเหรอนี่เกิดอะไรขึ้น ชายคนหนึ่งรีบลุกขึ้นและตะโกนอย่างตื่นเต้นว่า ตาข่ายกั้นมีปัญหาลูกปลาหนีไปหมดแล้ว บัดซบ ในที่สุดเจ้าของฟาร์มหัวล้านก็เริ่มรู้สึกตัว และตะโกนว่า มัวตกตะลึงอะไรกันอยู่ รีบไปปิดตาข่ายเอาลูกปลาทั้งหมดกลับมาสิ ง่ายขนาดนั้นเสียที่ไหน ด้วยการนำทางของจิตสำนึกโพไซดอน ลูกปลาคออดเข้าสู่มหาสมุทรอย่างรวดเร็ว ลูกปลาจำนวนมากแออัดรวมกันอย่างแน่นขนาด มองลงมาจากด้านบนราวกับว่างูหลามสีเงินว่ายอยู่ใต้ทะเลอย่างไรอย่างนั้น ชินสือโอส่ายหัวกับชาร์กและพูดว่า ดูเหมือนว่าพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของสหายคนนี้แล้ว เขาเพิ่งบอกว่าต่อให้ต้องปล่อยลูกปลาลงมหาสมุทร ก็จะไม่ยอมขายให้ฉันไม่ใช่เหรอ ดูสิความปรารถนาของเขาเป็นจริงแล้ว ชาร์กหัวเราะและบอกว่า พระเจ้าอยู่ทุกหนทุกแห่งแต่ยังไงผมก็จะไม่ขอพรแบบนี้แน่ ทุกคนล้วนยุ่งอยู่กับการล้อมรอบฟาร์มเพาะพันธุ์ เป็นธรรมดาที่ไม่มีใครสนใจชินสือโอและพรรคพวกอีก พวกเขาขับรถเตรียมจากไป ยังเหลือลูกเรือสองคนที่ต้องการจะหยุดเขานิวเซนเพียงแค่ถีบออกไปอย่างปราดเปรียวสองครั้งก็สามารถทำให้ทั้งสองคนร่วงลงบนพื้นและขบวนรถก็ขับออกไป หลังออกจากฟาร์มปลานี้ชักติดต่อขาใหญ่เรคอฮาร์ดโรเซนเจ้าของห้างขายอุปกรณ์ตกปลาชาวไวกิ้ง และขอให้เขาหาบริษัทเพาะพันธุ์ลูกปลาที่นครเซนต์จอห์นซึ่งเป็นย่านของเขา เรคอพาคนกลุ่มหนึ่งไปที่ฟาร์มเพาะพันธุ์ที่ชื่อว่า บริษัทการประมงอุดมสมบูรณ์ ชายผิวขาววัยกลางคนที่มีเครายาวได้ออกมาต้อนรับพวกเขา และตบหน้าอกของเขาแสดงความเชื่อมั่นว่าลูกปลาจากฟาร์มปลาของตนดีที่สุดอย่างแน่นอน ชาร์กยังคงลงทะเลไปเพื่อช้อนดูอยู่หลายรอบ และอธิบายให้ชินสือโอฟังไปด้วย ปลาคออดที่แข็งแรงปลาจะมีความยาวและแบนเล็กน้อยมีหัวใหญ่และปากใหญ่กรามบนยาวกว่ากรามล่างเล็กน้อย และหางเรียวยาวไปด้านหลังดูสิลูกปลาพวกนี้ไม่เลวเห็นได้ชัดว่าเป็นลูกปลาคออดแห่งมหาสมุทรแอตแลนติกของแท้ พวกเราลองผ่าดูสักสองตัวคุณภาพเนื้อเรียบลื่นอย่างมากเห็นได้ชัดว่าไม่มีพยาธิซึ่งแสดงให้เห็นว่าน้ำทะเลของพวกเขาสะอาดมาก อาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาฉีดยาลงในฟาร์มปลา ดังนั้นต่อไปเราต้องดูที่ตาของพวกปลาเหล่านี้ ซึ่งควรจะต้องใสพอและดูที่ลำไส้ของปลาอีกครั้งคุณลองดมดูสิเจ้านายปลาคออดที่กินยาลำไส้ของมันจะมีกลิ่นฉุนลำไส้ของปลาคออดปกติจะมีเพียงกลิ่นคาวเท่านั้น ชินสือโอเดินวนไปรอบๆเขตเพาะพันธุ์ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆไม่น้อยแน่นอนว่าพลังหลักๆของเขาอยู่ในจิตสำนึกของโพไซดอน เขาต้องนำลูกปลาคออดเหล่านี้กลับไปที่ฟาร์มปลาของเขา เมื่อดูแล้วว่าปลาไม่มีปัญหาชินสือโอก็จ่าย 200,000 ดอลลาร์แคนาดาเป็นค่ามัดจำล่วงหน้าของราคา 400,000 ดอลลาร์แคนาดาเพื่อซื้อลูกปลาคออด 2 ล้านตัว